ถ้ายังบ่รู้สิ่งนี้อย่าฟ้าวสมัครเรียนมอรามเด้อแน่ๆทุกคนอยากรู้แม่นบ่ว่าเป็นหยังคือว่าอย่าฟ้าวสมัครเรียนที่ทุกคนจะไปสมัครเรียนมอราม
เด้อ ก่อน
ทุกคนต้องไปศึกษาสังคมมอรามก่อนว่ามันเป็นจั่งใดแน่นอนอยู่แล้วว่าสังคมแต่ละมอแม่นมีความแตกต่างกันหลายมอรามที่พวกเรากำลังศึกษาอยู่ตอนนี้สังคมส่วนใหญ่ที่ทุกคนเห็นก็คืออยู่ไผอยู่มันบ่มีไผสนใจไผ
แน่ โดยเฉพาะ นี้
ไปเรียนไปสอบไปกินข้าวก็คือคนเดียวเลย ถามว่าหาหมู่ยากบ่ยากคือกันเนาะทุกคนยากพอสมควรเลยที่มาสมัครเรียนอยู่ที่มอรามแม่นมีทุกช่วงอายุเลยบ่ว่าจะเป็นนักเรียนวัยเฮ็ดเวี
คน เลย
ถ้าในเรื่องการเรียนมีคำถามหยังบ่เข้าใจสิ่งใดแม่นปรึกษาตัวเองเป็นหลักเลย
ยก
แล้วการเรียนมอรามนี้เราบ่จำเป็นต้องเข้าห้องเรียน สามารถอ่านหนังสืออยู่บ้าน เบิ่งบรรยายย้อนหลัง อ่านหนังสือเอาเองมื้อมาสอบมาเสังเราก็ต้องมาสอบมาเสังคะแนนวัดจากที่เรามาเสังอย่างเดียวเลยบ่มีคะแนนเก็บเด้อสังคมมอรามก็จะประมาณนี้เนาะ
ฮอด คะแนน สัง
การที่เราย่างอยู่มอรามแล้วเห็นคนย่างไปย่างมาคนเดียวบ่ต้องแปลกใจเนาะ มันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว